คิดให้รวย ความรวยจะตามมา คิดให้จน ความจนจะถามหา คิดให้รวยแล้วจะรวย คนที่ยังไม่รวย พอได้ยินประโยคนี้ก็จะส่ายหน้า หากเป็นเช่นนั้น เขาก็จะยากจนต่อไป หรือเป็นไปอย่างที่เขาเป็นอยู่แบบเดิมๆ ถ้าเช่นนั้นเราจะร่ำรวยได้อย่างไร คำแนะนำคือการลงมือทำบางอย่าง บางสิ่งที่ง่ายๆ แต่ตรงไปตรงมา เราเรียกมันว่า การเปลี่ยนแปลงความคิดในจิตใจให้แตกต่างไปจากเดิม ยกตัวอย่างเช่น เขียนข้อความว่า ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวยในทุกด้าน ลงในสมุดบันทึก หรือกล่าวข้อความนี้ ห้านาทีต่อวัน หรือ สองถึงสาม ครั้งในหนึ่งวัน แม้ว่าคุณจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกตลอดเวลาอยู่แล้วก็ตาม แต่บางทีคุณอาจไม่เคยพูดจากับจิตใต้สำนึกของตัวเองว่า ฉันต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันต้องการสุขภาพที่แข็งแรง แต่เมื่อคุณได้เริ่มต้นโดยกล่าวคำออกมาแล้ว คุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างจากเดิม จงเชื่อสนิทใจว่ามันเป็นไปตามที่คุณพูด จากนี้ไปจิตใต้สำนึกของคุณจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่สอดคล้องกับความต้องการของคุณ มันส่งโรงเรียนความคิดดีๆ ลงสู่จิตใจส่วนลึกของคุณ เช่นทำสมาธิก่อนนอน โดยภาวนาว่าความมั่งคั่งร่ำรวย ความสำเร็จ สุขภาพที่แข็งแรง ในไม่ช้าจิตใจส่วนลึกจะยอมรับความต้องการของคุณ มีโอกาสมากที่คุณจะติดต่อกับจิตใต้สำนึกของคุณในความฝัน คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่แปลกและดี คุณจะมั่นใจลึกๆว่าคุณกำลังร่ำรวย จะเกิดการดลใจหรือบันดาลใจที่ผลักดันให้ทำงานที่คุณรักหรือถนัด คุณจะได้รับการชี้แนะภายใน
ให้ผลิตสินค้าและบริการด้วยความขยันขันแข็ง มีแนวโน้มอย่างมากว่าคุณจะสำเร็จในไม่ช้า ส่วนเรื่องคิดให้ยากจน จะทำให้ยากจนอย่างไร อันนี้เราขอไปพูดกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ